การศึกษารายกรณี Case Study เรื่อง การเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ผู้ศึกษา นายอนุพงศ์ Kicom ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม สภาพปัญหาคือ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นักเรียนทุกคนจึงได้เรียนออนไลน์ ทำให้การเรียนรู้แตกต่างออกไปจากเดิม จึงเกิดปัญหาเกี่ยวกับความเข้าใจเนื้อหาและการเข้าชั้นเรียน รวมถึงความต้องการของนักเรียนในการเรียนออนไลน์ จุดประสงค์ 1. เพื่อศึกษาพฤติกรรมของนักเรียน 2. เพื่อหาวิธีช่วยเหลือนักเรียน 3. เพื่อเป็นข้อมูลให้กับครูผู้สอนเพื่อใช้ในการศึกษา ระยะเวลาในการทำการศึกษา 1 มิถุนายน ถึง 1 สิงหาคม 2564 ข้อมูลทั่วไปของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 มีจำนวนทั้งสิ้น 40 คน เป็นผู้หญิง 22 คน และผู้ชาย 18 คน ครูที่ปรึกษา นางสุภาแก้วกมล อัปการัตน์ และนายอนุพงศ์ Kicom นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดี ความรับผิดชอบค่อนข้างดี ขอความช่วยเหลือและให้ความร่วมมือทำกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี การวิเคราะห์ผลการศึกษาโดยใช้แบบสำรวจ นักเรียนใช้อุปกรณ์ใดในการเรียนออนไลน์ ใช้คอมพิวเตอร์ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 5 ใช้มือถือสมาร์ทโฟนตอบมา 38 คน คิดเป็น 95% อินเทอร์เน็ตที่นักเรียนใช้งาน ใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน 25 คน คิดเป็น 62.5% ใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือ 15 คน คิดเป็น 37.5% นักเรียนเรียนออนไลน์มีผู้ดูแลหรือไม่ ไม่มีผู้ดูแล 24 คน คิดเป็น 60% มีผู้ดูแล 16 คน คิดเป็น 40% โปรแกรมใดที่เหมาะสมในการเรียนออนไลน์ Zoom ตอบมา 1 คน 2.5% เลือก Facebook 3 คน 7.5% Google Meet 28 คน คิดเป็น 70% สุดท้าย LINE 16 คน คิดเป็น 20% นักเรียนเข้าห้องเรียนออนไลน์หรือไม่ เข้าเป็นบางครั้ง 77.5% เข้าเรียนครบ 22.5% ไม่เข้าเรียน 0% เหตุผลที่ไม่เข้าเรียนออนไลน์ ติดธุระช่วยงานทางบ้าน 12.5% ลืม ตื่นสาย เข้าห้องไม่ทัน 72.5% อุปกรณ์อินเทอร์เน็ตไม่พร้อม 15% นักเรียนคิดว่าจะติดศูนย์หรือไม่ ไม่แน่ใจ 60% ไม่ติด 6% ติดศูนย์ 10% นักเรียนเรียนออนไลน์เข้าใจเนื้อหาหรือไม่ ไม่เข้าใจ 7.5% น้อย 40% เข้าใจปานกลาง 52.5% เข้าใจมาก 0% นักเรียนต้องการเรียนรูปแบบใด เรียนที่โรงเรียนออนไซต์ 90% เรียนผ่านอินเทอร์เน็ตออนไลน์ 10% เหตุผลที่นักเรียนเลือกการเรียนผ่านอินเทอร์เน็ต ทำงานได้เร็ว ปลอดภัยจากโรคระบาด เหตุผลที่เลือกเรียนที่โรงเรียน เข้าใจง่ายกว่าเรียนออนไลน์ ทำไม่ได้ก็มีครูช่วยสอน ส่งงานง่าย อุปกรณ์ไม่พร้อม มีความสนุกสนานกับการเรียนมากกว่านั่งเรียนที่บ้านครับ ได้เจอเพื่อนๆ ได้ปรึกษาอะไรต่างๆ มีเพื่อนช่วยคิด คิดถึงเพื่อน เบื่อบ้าน สภาพแวดล้อมมันทำให้ดูไม่เครียด ดูเป็นบรรยากาศที่เหมาะสมในการเรียน จะได้ไม่ตื่นสาย และจะได้ทำงานทัน เรียนออนไลน์ไม่ได้ตังค์ และเวลาเรียนออนไลน์ ผมนอนดึก ตื่นสาย คาบแรกก็เลยไม่ค่อยได้เรียน อยากเรียนที่โรงเรียนมากกว่า รู้สึกว่ามันตั้งใจกว่า ข้อเสนอแนะในการเรียนออนไลน์ ควรเข้าถึงนักเรียนทุกคน เพราะบางคนก็ไม่มีโทรศัพท์ และส่งงานไม่ได้อาจจะติดศูนย์ ควรใช้แอปไม่เกิน 2 แอป เช่น Google Meet หรือ Zoom เพื่อที่นักเรียนหรือครูจะได้ไม่สับสนต่อการเรียนการสอน สั่งการบ้านน้อยลง ทำไม่ทัน สั่งงานให้พอดี เด็กจะเครียดถ้าสั่งงานมากไป สอนให้เข้าใจกว่านี้นิดนึงค่ะ อธิบายให้เราเข้าใจต่อเนื้อหาที่เรียนมากขึ้น คุณครูพูดช้าๆหน่อยค่ะ การแก้ปัญหาและให้ความช่วยเหลือนักเรียน ผู้ศึกษาได้ให้การช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นจากข้อเสนอแนะของผู้เรียน โดยการแจ้งให้ครูประจำรายวิชาที่นักเรียนได้เรียนได้ทราบถึงข้อมูล คอยติดตามผู้เรียนเกี่ยวกับการเข้าชั้นเรียน โดยการประสานงานขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในรายกรณีที่ไม่เข้าเรียน และหาทางแก้ร่วมกัน รวมถึงการให้กำลังใจผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ผลการศึกษา จากการศึกษาการเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 พบว่า นักเรียนให้ความร่วมมือในการเรียนออนไลน์เพิ่มมากขึ้น และความร่วมมือจากคุณครูประจำรายวิชาที่นักเรียนได้เรียนด้วย ได้ร่วมกันทราบถึงปัญหา และแก้ไขปัญหาจากข้อเสนอแนะของนักเรียน รวมไปถึงการให้ความร่วมมือจากผู้ปกครองในการเรียนออนไลน์ของนักเรียน เช่นการกำชับ การเตือนนักเรียนเมื่อถึงคาบเวลาเรียนออนไลน์ นักเรียนจะได้เข้าห้องได้ตรงเวลา